สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีอีกครั้ง หลังจากเราห่อลูกฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ภาพก็จะ เดี๋ยวผมจะประมาณนี้เลยครับ ภาพที่เห็นก็ เดี๋ยวดูการห่อ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนานะครับ กิ่งสวยมากเลย ก็เลยงามกับ น่าจะร่มครับต้นนี้ ผมก็เลยตัดกิ่งยางนาออกครับ ให้แสงเอาเข้าหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ หน้าตาที่เราห่อได้แล้ว แต่ก็คงจะไม่สวยเท่าไหร่เท่ากับมืออาชีพเขานะครับ เย็นวันที่ 8 กันยายน 2564 ชูชูครับ หลังเราจากห่อเสร็จ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ โชว์สักหน่อยนะครับ ว่าฝีมือขนาดไหน <laughs> สวนมะพร้าวกลายเป็นขาวโพลนไปเลยนะครับ สีสันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับผม น่าจะอยู่ประมาณสัก 2 เดือนกว่าๆ ก็น่าจะเก็บได้นะครับ ต้นเล็กๆ เขาก็เริ่มออกดอกครับ ติดดอกดีนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไว้ลูกเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆ ก็มาห่อเพิ่มอีกขึ้นเรื่อยๆ นะครับ หลายต้นอยู่ เป็นร้อยต้นเลยครับตรงนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม โอ้ ฝนตกมาแล้วครับ เอาหนีฝน หนีฝนก่อน ยามเย็นๆ เข้าสวน ก็จะได้บรรยากาศออกซิเจน สูดออกซิเจนนะครับ เต็มที่ครับ ฝนตก น้ำฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ ติดต่อกันหลายวันแล้วครับ ต้นมะพร้าวก็จะเขียวครับ เจอน้ำฝนนะครับ รวมทั้งหญ้ารวมทั้งอะไรด้วยก็ หลายอย่างนะครับที่เขียว อันนี้ก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปลาของลูกๆ หลานๆ นะครับ เขาก็ไม่มีที่ก็เลยจะมาขอใส่ทำกระชังนะครับ โอเค ผมก็ให้เขาทำ โอ้ นี่ครับ เห็ดก็ยังออกอีกนะครับ เห็ด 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 นี่ครับ โอเค อ่ะ สวัสดียามเย็นครับ ฝนตกมาแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ สวัสดีครับผม